นี่นะครับ ตอนเช้าก็ ตื่นกัน เกือบทุกคนแล้วนะครับ ก็เก็บสเตย์เก็บอะไรนะครับคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไป ชมคนขับเบอร์ 18 แต่ก่อนนะครับ เป็นใครนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ Let's go
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
แต่ก่อนแกขับรถเบอร์ 18 นะครับ เป็นคนแรกๆเลยนะครับ เป็นคน ขี่มาจากศูนย์เลยเนาะ มาดูกันครับ โอ้ แต่งตัวถือระเบียบเลยจ้ะนี่
เราไม่ต้องเสียยังไงนั่น
ฮะ
ไม่ต้องความตัว
ว้าว โอ้
เกือบแท้แล้วที่จะหลุด
นี่นะมันยังแจ๋วมันวะครับ
อะไรแม่นครับ ไม่ต้อง แล้วยางเกือบไม่ต้องตี
โอ้กำลังเครื่องมือใหญ่ดีเนาะสุดยอดครับ
แล้วเก็บต่อไปเรื่องมัน
โอ้ เก็บแบบง่ายๆเลย
แม่นครับ
โอ้สุดยอดครับ โอ้ล้างรถเหลี่ยมมองเลยตัวนี้ มาคนเดียววะครับนี่
แม่นครับ
เอาหมู่บ้านนี่ก็จังเห็นโมเมนต์มาคนเดียวได้บ่เนาะ
โอ้น้องว่าแต่นั่น
บ่ โอ้ โอ้นี่นะครับ โอ้มีสติกเกอร์โมซิ่งด้วยนะครับ โมซิ่งปูนด่วนอันนี้ คนเก่าเขาติดไว้นะครับ พี่เบิร์ดนะครับ แกก็มาขับวิกเตอร์ อยู่นี่เหมือนกันนะครับขับวิกเตอร์อยู่น้องท็อปนะครับอยู่คนละบริษัทแต่ว่า อันนี้เป็นวิกเตอร์รุ่นแรกนะครับ นี่วิกเตอร์รุ่นแรกจะดูง่ายๆนะครับคัสซีมันจะเจาะรูเยอะนะครับ4แถวนะครับถ้าเป็นคัสซีตัวใหม่จะเจาะแค่ตัวล่างและตัวบนนะครับอันนี้จะไม่เจาะนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็สังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ วิกเตอร์ตัวใหม่มันจะแท่นมันจะสูงกว่ากันนะครับมันจะไม่เรียบอย่างเงี้ยมันจะสูงนะครับสูงนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ตัวเก่านี่จะเป็นเฟือง48อะไรนี่แหละครับ ตัวใหม่มันจะลดเฟืองมาอีกนะครับ มันจะลดเฟืองหรืออะไรนี่แหละลดให้มัน วิ่งแล้วก็ safe กว่าเดิมนะครับรุ่นนี้จะเปลืองมากนะครับนี่ แต่ก็แล้วแต่คนขับนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจผมไม่เคยสัมผัสแบบนี้นะครับแบบ คัน แรกรุ่นแรกๆนะครับไม่เคยขับลองนะครับมีแต่เคยขับรุ่นใหม่ๆนี่นะครับ โอ้ถาจ้างคนแก่เอาครับ ถาจ้างคนแก่เอาครับ นี่แกมาขับรถน้องท็อปนะครับ จวดว่ากันบ่ครับนี่
ฮะ
จวดก็เบอร์18บ่ครับนี่
บ่สูง18บ่ได้
โอ้
มันติด แล้วมันโดนแล้วกันนี่
อ๋อเนี่ยเวียดครับรุ่นเริ่มแรกเลยมาครับเบอร์18นี่
แม่น
เขามาจากศูนย์เลย ป๊อดแน่นอนเนาะ อันเพิ่นบ่ขายคือสิบ่ได้ออกนะครับ
แต่เราบ่ขายก็อยู่แล้ว
เออ
อยู่นำกันจังซี่เหรอ
ครับ ขายก็บ่นึกว่าซื้อมาใหม่ติครับ
ผู้อยู่ ใกล้อยู่นี่ ผู้อยู่ อยู่ใกล้บ้านเจ้าของมันอยู่นี่
โอ้
บ้านก็อยู่นี่เลยบ้านนะบ้านโพนทองไหม
ครับผม
บ้านหน้าอยู่โพนทอง
โอ้
โพนทอง ใส่แต่วัน ใส่แต่วันเสาร์
วันที่ไหนครับ
ใส่วันเสาร์เลย
ผมใส่วันที่4แม่น
ก็เลยเขาว่างเลยเลยบ่ได้ไปใช้กับล่างรถก็ได้เลย ก็ดีจะว่าได้ล่างรถเลย
เหลี่ยมมองเลยนี่ครับโอ้สุดยอดครับ
ที่หลอกล่างรถ รถก็มันหลายปีแล้วเนาะ
แม่นครับเป็นรุ่นแรกครับ
รุ่นแรกเลย มาแต่อยู่นั่นมีนักวุฒิเนาะ
จวดก็เอานะครับ เหยียบเป็นเหยียบ
มีมันเรื่องที่เป็นห้องไป มีมันเลย
แม่นครับ แปลงบางหน้านี่แม่นหมดเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับนี้เลย
แม่นนี่ฟังนี่แม่นหมดเลย อันนี้ปากกาไพลินนี่บ่รู้ว่ามาจากไส
เออแม่นอยู่
แป้งเปยก็ว่าแม่นดอกเนาะ
เออ นี่ก็แป้งเอาเยอะ
บางหน้าหมดเลย
อันประกาศไพลินบ่แม่นก็
โพนทองโพนทองกับบ่มีหรอกมั้ง
แม่นแต่แม่นนึกกันอยู่ ไปถามเราอยู่คันแม่นเราบ่แม่นก็สิน่าสิคิ้วหาคิ้วหา ว่าน้ำมาน้ำเบิ่งรถ
ครับ
อยู่หกคันหกคันเลย
รถติดบ่ครับตอนมานี่
บ่สบายเลย
สบายเลยบ่ครับ
เอาไปมาเมื่อคืนนี่รถเงินเนาะ ย่านรถไหลเลยมากกว่าเลย
โอ้ยผมจริงมาแต่มือแรกเลยนะครับ
กินมาเลยหมด
ขึ้นละมาเลยแล้วครับนี่ อู้ยางไหมว่าเปลี่ยนไม้รถครับนี่
เออ เราต้องเปลี่ยนเลยอยู่
อันตรายมากครับนี่
เออ มันต้องมีเสียงได้
โอ้ย จอดทานี่ความตุ่มตามชิบหาย ลบแทบไม่ทันนะครับนี่
เออ ไปนั่นเด้อ เออมันต้องว่าเสียงได้บ่เป็นหยัง
บ่
แต่มันติดเสียงเนาะ
โอ้ยแตกมากครับแต่ยานนึกเอานะครับนี่ สุดยอดนะครับ โอ้ข้างหลังนี่เป็นน็อต8น็อตอยู่
เออ
เป็นหางตัวเก่าตามนี่แมันบ่
แม่นแต่ว่าหางตัวเก่า
หัวตัวใหม่
เออหัวตัวใหม่
หัวเป็น10น็อต
แม่น
โอ้ได้ยังกลับแล้วครับบัดนี้ รู้งานไหมครับท่านได้รู้
ส่วนมากเราใส่ปูนใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอันปุ๋ยนี่แหละปุ๋ยเพื่อนรักเลยก็ไป เอพีฟาร์ม
โอ้
นี่จะเล่นนี่แหละสองอย่างนี่แหละ บ่เอพีฟาร์มกับไอ้เพื่อนรัก
ครับ โอ้แน่นอนแน่นอนครับ
มันนั่น มันบ่หางใหม่มันเลยนั่นเวลายางแก่ยางหัวมันน่ะเนาะ
แม่นครับเปลี่ยนบ่ได้เนาะ
เออเปลี่ยนบ่ได้เออ
เปลี่ยนแต่กระทะเลย
เออคือกันกันทางเลย
เอาอันหน้ารถเปิดได้บ่ครับว่าสิเบิ่งข้างประตูไหม เปิดให้เบิ่งนะครับเพราะว่าเบิ่งเฟืองรถนะมันสิมีเขียนในข้างประตู
ทางไหนทางนี้บ่
ข้างคนขับครับ
อ๋อ
โอ้นี่เป็นแบตตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เพราะว่ารุ่นนี้มันน่าจะเป็นแบตตัวน้อย โอ้ limited จะเป็นตัวน้อย
ตัวไม้แบตตัวน้อยเนาะ
แม่นครับ
เบอร์18มันแบตตัวน้อย
โอ้ได้แง่เอาเนี่ย
เออจะปิดแห้งเด้อเนี่ย
โอ้
มันน่ะหน้าปิดแล้วล็อกปิดไปนี่เลยปิดไปนี่ลุกก่อนนั่นเลย
โอ้โอเคโอเคครับ โอ้บ่อนอนได้พร้อมตัวนี้
เอาเวียนเลย
นี่ เราจะมาดูตัวนี้นะครับนี่ ดูเปรียบเทียบนะครับนี่เป็น ถ้าผมอธิบายผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ รอบนะครับน่าจะเป็นรอบนะ 4.875 นะครับของผมจะเป็น 4.625 นะครับประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับนี่ตัวแรกมันจะ 4.875 นะครับ ถ้าตัวใหม่ๆหน้าเทานะครับหน้าเทาแล้วก็คัสซี สังเกตง่ายๆนะครับตัวใหม่นะครับ คัสซีอย่างที่บอกนะครับจะมีแค่ตัวล่างกับตัวบนนะครับถ้ามีตัวนี้ก็คือตัวเก่านะครับ เป็นตัวเก่าตัวเก่านี่จะเป็นเฟือง เฟียงมานะ เฟือง 4.875 นะครับนี่จะเป็นตัวนี้เลยมันต่างกันตรงนี้นะครับของผมจะเป็น 4.625 นะครับประมาณนี้นะครับ นี่มันต่างกันตรงนี้นะครับ คือรุ่นใหม่เขาจะพัฒนา ให้มัน ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ วิ่งได้เร็วด้วยนะครับวิ่งได้เร็วนะครับเร็วกว่าเดิมนะครับประมาณนี้ ของผมนี่ก็ เวลาขับขี่มาก็จะ ใช้ความเร็วประมาณ70 75 80นะครับ แล้วแต่เวลาเร่งรีบนะครับถ้ารีบมากก็ ยาวไปยาวไปนะครับ <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าประหยัดน้ำมันหรือเปล่านะครับ ก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับ ก็พอได้นะครับคุณผู้ชม พอ save พอ save ครับ ปิดแก๊บให้ซื้อครับ ดังแก๊บ นี่ ยืนพื้นแล่นเท่าไหร่ครับนี่
ฮะ
80บ่ครับ
ได้จังหวะ
เบา
อร่อยกว่านี้
ปาด
ก็ จากบ้านไฟไป สาก้าม ก็เป็นร้อยไปแล้ว
โอ้ย
อายุร้อยกว่านี้ วันที่จวดอยู่
อ๋อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมพามาดูคนขับเบอร์ 18 แต่ก่อนนะครับนี่ขับตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ